แต่สมมุติมันทำครั้งที่หนึ่งได้ห้าครั้งที่สองได้ห้าเป็นสิบแล้วนะครั้งที่สามมันทำได้สองเริ่มใหม่ แต่ไม่เอาไม่ให้ทำติดกันสี่
ให้ได้มากกว่าห้า
ได้
ครูทำไมน้องเอาบอลไปเล่นอ่ะ
สี่ลูกเอาไปเอาที่ไปเอาที่ ใครใครจะเอาบอลไปเอามาเลยนะไปเอามาได้เลย
อุ้มอุ้มไปบอกน้องที่น้องเอาบอล
ไปเอามาเลยอุ้มไปเอามาเลยบอกน้องเลยว่าเราเรียน เรียนมาซ้อมดิ
มึงเห็นอีขวัญไหมกูอัดคลิปวิดีโออีขวัญไว้
แม่มีอย่างนี้ด้วยอ่ะลูก
ทำอะไร กูขอไปสิงร่างมึง เออไม่ใช่เออถูกละ
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอวันไหนฟ้าโล่งๆ ค่อย ไปไป สวัสดิการตำรวจ ไม่ใช่ไง ฮะอะไรสิบเอ็ดอีก ยี่สิบ ไม่เอาใหม่ที่ก็ให้มันแก้ตัวในชั่วโมงนี้ เออจะได้ขิงไงไม่อยากให้ได้น้อย วันนี้เอาฟังครูวันนี้ใครสอบเดาะเนี่ย สอบกี่รอบก็ได้ในวันนี้นะแต่ถ้าเป็นอาทิตย์หน้าเนี่ยจะให้โอกาสแค่สองครั้งทำได้เท่าไหร่ก็เอาสองไปหารเข้าใจป่ะ
ไม่ได้
แต่วันนี้วนเลยจะสอบกี่ครั้งก็ได้สอบกับไอ้อุ้มไอ้มีนแล้วมาสอบกับครูด้วยก็ได้
แบบ หนึ่งสองสมมติสามสี่ห้าครบแล้วหล่น อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมแก หนึ่งสองหล่นไม่ได้เริ่มใหม่เลย ต้องห้า
เพราะตอนนี้เพราะตอนนี้ครูต้องการให้เราดอกครั้งละห้าให้ได้สี่ครั้งติดกันเข้าใจไหม
แล้วหล่น
ไม่เอาละไอ้ที่ว่าสองครั้ง ไม่เอาละเอาสี่เลย อะไรลูก